แจกกันไม่รู้
ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะเข้าสู่ช่องเจ๊ตังคนภูไทเจ๊ตังพารวยนะคะ
เอาเทียนใหญ่มาตั้งสิได้ เทียนใหญ่ไปเทียนใหญ่ตั้ง สาธุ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 ปริตวานาเมตังสเมตาปทันตาวิจิตขิตาปริตังบนันตุ สักเคกาเมจลุเปกิริธิกรัตเตจันตลิเควิมาเน เยเประเตจะคาเมตลุวนะหาเมเกหวตุมิเกเตภูมาจันตุเทวจลจลบิตเมนยกขันธปนาคา เยตัมตาทันติเกยังมุนิวจนังสาธโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโลอายัมปทันตาธัมมัสสวนกาโล อายัมปทันตา อิติปิโสภควาผู้ข้าขออัญเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จมาอยู่เหนือเกียรติเก่าของผู้ข้าขออัญเชิญ พระพรหมเจ้าเสด็จมาบาเบื้องซ้ายขอเชิญพระนารายณ์เสด็จมาบาเบื้องขวา ขอเชิญพระแม่คงคามาเป็นดังน้ำลายปากขอเชิญพระนาคราชทั้ง108ทุกพระองค์ เสด็จมาเป็นสอยสังวานขอเชิญประการมาเป็นดังดวงใจ ผู้ข้าจะขออัญเชิญพระจอมไตรเทพมุนีทั้งหลาย เสด็จลงมาเป็นตะกี้ยานปกป้องสถานที่นี้ขออัญเชิญแม่ย่าศิลามขออัญเชิญผู้ทาสีทาสาผู้จำ มาผู้คำน้ำมากินผู้คำบินอยู่ มาซอยสมซอยสู้มาบอก นี่บอกญาติโยมทุกคนในนี่จะความสุขความเจริญมีโชคมีลาภทุกคนเถิน สักจังอาตนังกะโลมา โอตังชีวิตังยาวานิพานังสรังกัจฉามิธัมมังชีวิตังยาวานิพานังสรังกัจฉามิสังฆังชีวิตัง ยาวานิพานังสรังกัจฉามิมาเด้อ ยายสมมาตรเด้อปีผู้มาเด้อเจ้ามาให้อาจารย์เด้ออยู่ในเสียกเส้นนี้คอยมาบริวารทันกรรมมาขดมางอมาผูกมาเกี่ยวมาลัดมาคล้อง ให้เป็นเลขเป็นลักขลามงคลเด้อเมื่อนี้ขอให้โชคลาภไปเพิ่นเด้อมาสั่งคอยอาจารย์ตามความฝันของโยมเด้อผู้ตายไปเด้อ เอาข้อมาใช่ดิ
อาจารย์เนาะเป็นตาย้านอันนี้ของแท้ได้พี่น้องเลย ของแท้ได้
ตัวขาวตัว ใจกล้องเทคย่า
ครับ
เขียนชื่อใส่
ตอนนี้อยู่ในสถานการณ์แบบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัส
มืดๆเนาะพี่น้องเนาะ
สะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมากุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนาสัมยุตตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมยุตตาธรรมา วิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมาอุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินุปาทานิยธรรมาสังกิตสังกิตธรรมาสังกิตา อุเบกขาธรรมาทัตเทวะทัปปะธรรมาภาวนาบอกมาเด้ออย่าเด้อ
งามเลย
มาแล้วมาแล้วเรียกรถ
มาแล้วบัดนี้แล่นไวๆ
ตัวแรกเลขสองป่ะ
สอง ตัวเดียว
นี่มาบ้าหรือกันออกคือกันนี่คือกันเด้อยาเด้อครับ แม่ได้สั่งเด้อ
ตัวแรกจะคือเลข2เนาะพี่น้องเนาะ
คือเด้อให้สามตัวเดียวเดียวเลยหันมามันนี่ที่มาจับออกเลยบัดแลนดังเดียว น้ำเย็นนี่เจ้าพามาเลยพาแดดตรงนั้นนี่ ลมตีมาดู
เนี่ยแดดแล้วพี่น้องไปนี่ ให้ผ้าแดดนะคะปูว่า
26บ่ โอ้ยมาศูนย์แล้วบัดนี้คือกันเบิดศูนย์มาอีกแล้ว ศูนย์มาแต่แท้ ศูนย์บ่ยา อันศูนย์ก็เป็นกลมๆบ้างเนาะ ผมมาจะมาเทวาภวันตุเมมหาปุญโญมาลาภวันตุเตหุยมพุทธยังมะสิมานัยมานาพุทธสาวะโตมะเปงเปงบาบารุเปงเปงบาบารุปมาจะมาเทวาภวันตุเมมหาปุญโญมาลาภ มาวันตุติมะพุทธยังสามานิมานาพุทธสาวะโตมะเปงเปงบาบารุเปงเปงบาบารุเปงเปงบาบารุ โอมาจะมาเทวาภวันตุเมมหาปุญโญมาลาภวันตุเมเตหุยมพุทธยังสามานิมานาพุทธสาวะโตมะเปงบาบารุ ขันยุดตัวแรกเด้อขันยุดคือตัวแรก เองเบงบาบาหรือทำยุดที่ไปต่อเบงบาบาหรือเบงบาบาผมมาเทมาเทวาปวันตุเมมาปุญโญมาลาภมเตหุยมพุทธยังมุสมานิมานาพุทธสาวะโตม คำนี้เบงบาบาหรือเบงบาบาหรือเบงบาบาผมมาเทมาเทวาปวันตุเมมาปุญโญมาลาภ นี่เทเบงบาบาหรือ
หยุดแล้ว ตัวแรกมันมาอาจารย์
หก
ตัวไหนครับอาจารย์ครับ
นี่หกแล้วเนี่ย
6นะครับ
ตัวนี้สอง
26
26
ตัวใดก็ค่ะปู
ตัวนี้แรก
26ป่ะจ้ะ
26บ่มีศูนย์ว่อาจารย์
นี่ศูนย์บ่อาจารย์
เลขตัวที่สองก่อน
26นะครับ26
เดี๋ยวออกนะ
ไม่เต็ม
เต็มบ่หมุน
ชุดแรกได้26นะคะ
บางคนก็ดูเป็นแปดก็มีนะตัวนี้คล้ายเลขแปด
26ว่ะค่ะ
ปูตีเป็นเท่าไหร่คะ
26นะครับอาจารย์ครับ
ตัวที่สองได้อบัดนี้เด้อบางให้เพิ่นเด้อบัดนี้ยายเจ้าของเสียบเพิ่นจะเรียนได้อบัดนี้
นี่อันนั้นตัวแรกอันนี้ตัวที่สอง โอ้เขาก็ได้ตัวเดียว
อันนี้ตัวที่สองนะครับ
รอดูตัวที่สองนะคะ ตัวแรกมันจะเป็น26นะคะ อันนี้ตัวที่สองนะคะ ลืมเอาคันทมอยู่หลังรถมา
26นะครับ ตัวเลขได้แล้วนะครับ26นะครับ
อันนี้ศูนย์ก็เป็นวงกลมนะอันนี้ศูนย์ก็เป็นวงกลมมือเก่าขันศูนย์ เป็นบาบาหรือเป็นบาบามาติมาติมาปันติมาปันติมาลาโบ เป็นบาบาหรือเป็นบาบาหรือกันเป็นตัวเก่าเก่าเป็นตัวเก่าเด้อ มาคือเก่าบัดนี่หกคือเก่า
อะไรคะ
ตัวที่สองหก เหมือนเดิม
66
ตัวสองมาแล้วตัวสองมาแล้วมาติมาติวาปวันติมาปุญญมาลาปวันติมาสมาธิมาลาปุญญมา ตัวที่สองตัวสาม กดหัวบ่ อันพ่อหยุดเด้อนาเด้อ ให้สั่งเด้อหยุดเด้อเราอันไหนได้แล้วหยุดเป็นเลขของคนหักคอหักหางมันมาดู หกเก่าบ่
เก้าไว้อาจารย์
มันเลขหก หกตัวนี้กับกันหกกับเก้าตัวเดียวกัน
โทรศัพท์โดดแล้ว
โทรศัพท์มันหอนแห้งพี่น้องค่ะ
โทรศัพท์ร้อนเนี่ยหลุดแล้ว
สุดแล้ว สุดแล้วสุดแล้ว
สรุปจะเป็นตัวไหนคะเนี่ย
หกเก้า
6 9
69
69
69ไอตัวแรกเป็นตัวไหนครับอาจารย์
นี่ นี่นี่กัน นี่นี่คือกันเหมือนกันหกเหมือนกัน ได้จีหยดกันเอาเทียนมาเอาเจ็บกัน
ไปซัก
ขึ้นหน่อย
เดี๋ยวมาเสียยศได้นี่หักเอาขึ้นมา
อ๋อสีให้ไถปูสีซ้ำให้มันแข็ง
69ใช่ไหมครับ
หกกับเก้าตัวเดียวกัน ตัวนี้ห้าเนี่ย
เดี๋ยวไปสรุปเนาะ
5659
เดี๋ยวขอซ้ำอีกตัวหนึ่งเนาะ คือกันกับคือกันคือโอเคเนาะตัวเดียวตัวเดียวมันสงสัยตัวนี้แหละ สงสัยตัวนี้ตัวเดียวนี่
เดี๋ยวปู่จะ
จะเป็น5หรือจะเป็น9ก็ไม่รู้นี่ตัวนี้
อืม
เน็ตหมอนติวแล้วพี่น้อง เครื่องร้อนจัดนะคะ
สงสัยอยู่ตัวเดียวเนาะอาจารย์เนาะ
69นะ
มันก็ทำกลางวันอย่างนี้แหละมันจะดูยากมันไม่กลางคืนกลางคืนก็เป็นชุดเลย เดี๋ยวจับออกก็ได้ ไม่ฉันใจเมืองสำนักเดียวกันมาเปิดเด้อ
ตัวใดมาตัวใด
ตัวไหนครับอาจารย์ครับ
ฟังไทยยังไทยเนาะ
ค่ะ
ก็คือแตกว่ะ
ตัวใดกับปู
ทำเย็นมันคือยังขึ้นแต่ยังขึ้นมีสัตว์ไปเลย ขึ้นมาต้องซ้ำอ่ะ
หนามาบนเลยเย็น
อืมกันมาแล้ว ต้ม
อ่ะมีกระดาษวะ
กระดาษมีว่างบ่บ่มี ว่างหันล่ะ
ครับซ้ำ เอางาม คือเลข3บ่
เราต้องกล้วยมันใส่ที่ดีงามเนาะ ชัดดี
กระดาษก็ได้กระดาษเป้ามั้ง
กระดาษสีขาว
ออกเด้อน้ำด้วย
ครับเราโหลดอาจารย์
เอาตัวสุดท้าย
ตัวสุดท้ายนะครับ
ตัวที่สาม
สองตัวละสองตัว ออกเบิ้ล
ตัว
เดี๋ยว
56กับ 59
เดี๋ยวสรุปนะครับ
9กับ6ตัวเดียวกันครับ
เบิ้ลว่าเลย
เดี๋ยวเราสรุปตัวเลขนะคะ
เอา
ท่านผู้ชมนะคะเดี๋ยวใครที่เข้ามานะคะ ก็แคปหน้าจอเลยนะคะสำหรับตัวเลขนะคะของปู่นะคะปู่คมเนาะเชือกผูกคอนะคะ ก็จะ ในตัวเลขโชคลาภนะคะ
รอบสองกับกันดิ
วันที่ 16 มีนาคมพศ 2567 นะคะ 690 69
อันนี้แบบกันเอา เฮ็ดอีกเป็นอีก
960 90 แล้วก็ 96 นะคะ
นี่ศูนย์อันนี้หกกับเก้าละหมุนวนไปเลย เปิดออกเบิ้ลซ้ำ
ถึงจะบอกครับปู่นี่
อันร้องกับร้องก็สิร้องหกหกแล้ว
ว่าหกมันมาสอง
ตัวรองก็จะเป็น 66 นะคะไม่ได้เขียนลงแต่ท่านผู้ชมก็ให้พิจารณาเอาตัวรองจะเป็น 66 นะคะ
เดี๋ยวเขียนไว้ก่อน66
เขียนไว้จะลืมนะครับ
กันลืม
พี่น้องเขียนไว้เลยนะคะ เพราะว่ามันมี6กับเก่าทั้ง6กับมีเก่ากับมีนะคะ ก็อาจจะเป็น 66 ก็ได้
เดี๋ยว
สาธุสาธุให้สุขกันมาสุขสุขคนเด้อพี่น้อง